กราบเรียนคณะกรรมการผู้ประเมินวิทยาฐานะทุกท่าน สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชัญญาทัพยาสาร ตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต1บริบททั่วไปของโรงเรียนวัดน้ำรอบ เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก ตั้งอยู่หมู่ 3 ตำบลลานสกา อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภายใต้การบริหารงานของนางสาวสุพรรณษานกคง ปัจจุบันมีเด็กนักเรียนทั้งสิ้น 127 คน ที่มาและแรงบันดาลใจที่ทำให้ดิฉันเลือกจัดประสบการณ์หน่วยการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เรื่องการเปรียบเทียบจำนวน เนื่องจากการเปรียบเทียบจำนวนเป็นทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ ที่นักเรียนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ จากการสังเกตพฤติกรรมของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 3 พบว่านักเรียนสามารถบอกจำนวนสิ่งต่างๆ ที่เป็นตัวเลข 1 ถึง 20 ได้ แต่นักเรียนไม่สามารถเปรียบเทียบได้ว่าจำนวนไหนมีค่ามากกว่า น้อยกว่า เป็นต้น และนอกจากนี้คุณครูได้สังเกตพฤติกรรมของนักเรียนขณะพักกลางวัน นักเรียนมีเงินทั้งหมด 20 บาท นักเรียนได้ฝากออมทรัพย์ของโรงเรียนไปแล้ว 10 บาท นักเรียนเหลือเงินอยู่ 10 บาท นักเรียนนำมาซื้อขนม คุณครูให้นักเรียนออกไปหยิบขนมคนละ1ถุงที่มีราคาไม่เกิน 10 บาท มีนักเรียนบางส่วนไปหยิบขนมที่มีราคาเกินกว่าที่คุณครูกำหนด นักเรียนไม่สามารถเปรียบเทียบได้ว่าขนมถุงไหนมีราคาแพงกว่า ขนมถุงไหนมีราคาถูกกว่า กับเงินที่นักเรียนมีอยู่ จากปัญหาดังกล่าวทำให้ดิฉันได้เข้าไปศึกษาเรียนรู้ กรอบมาตรฐาน คณิตศาสตร์ปฐมวัย สสวท และได้จัดกระบวนการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning โดยมีสื่อที่มีความหลากหลายดังนี้ มีแผนภูมิเพลง ตาราง9ช่อง บัตรภาพจำนวนสิ่งต่างๆ แบบฝึกคณิตศาสตร์ เป็นต้น โดยมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ขั้นนำ ขั้นสอน ขั้นสรุป ขั้นนำ คุณครูได้สนทนากับเด็กๆ เรื่องตัวเลขที่นักเรียนรู้จัก และนักเรียนเคยเห็น ตัวเลขที่อยู่บนสิ่งของในชีวิตประจำวันของนักเรียน นักเรียนเคยเห็นตัวเลขอะไรบ้าง และเคยเห็นสิ่งของที่อยู่บนตัวเลข ได้แก่สิ่งของอะไรบ้าง เป็นต้น จากนั้นคุณครูนำแผนภูมิเพลงมาให้เด็กๆดู คุณครูจะร้องให้เด็กๆฟัง 1 ครั้ง ครั้งที่ 2 คุณครูจะร้องและให้เด็กๆร้องตาม ครั้งที่ 3 เด็กๆและคุณครูร้องไปพร้อมกัน พร้อมกับทำท่าประกอบเพลง จากนั้นคุณครูพาเด็กๆทบทวนตัวเลข 11 ถึง 19 โดยผ่านกิจกรรมตาราง 9 ช่อง คุณครูจะแปลงร่างเป็นเจ้ากบน้อย และให้เด็กกระโดดไปยังตัวเลขที่คุณครูกำหนด เมื่อเด็กๆกระโดดไปยังตัวเลขแล้ว ให้เด็กๆส่งเสียงร้องอบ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 เด็กๆมีความสนุกสนานในการทำกิจกรรม จากนั้นคุณครูพาเด็กๆสอนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวน 2 กลุ่ม ว่ากลุ่มไหนมีค่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากัน โดยคุณครูจะให้เด็กมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมทุกคนออกมาติดบัตรภาพจำนวนสิ่งต่างๆ บนเฟนเจอร์บอร์ดที่คุณครูเตรียมไว้ เด็กๆออกมาและติดอย่างสนุกสนานและได้เรียนรู้ เรื่องการเปรียบเทียบจำนวนสิ่งต่างๆ จากนั้นคุณครูได้เฉลยคำตอบให้กับนักเรียนโดยการจับคู่ทีละคู่ให้เด็กได้รู้และได้สังเกตว่า ภาพไหนมีจำนวนมากกว่า เมื่อเด็กๆได้รู้ เรื่องการเปรียบเทียบจำนวนสิ่งของต่างๆ2กลุ่มอย่างเข้าใจถูกถ้วนดีแล้ว คุณครูได้ให้นักเรียนทำแบบฝึกคณิตศาสตร์เรื่องการเปรียบเทียบ โดยให้นักเรียนจับคู่ โยงเส้นจับคู่ และพร้อมระบุตัวเลข เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วให้นำมาส่งในตะกร้า จากนั้นคุณครูพานักเรียนทำกิจกรรมกลุ่ม โดยจะแบ่งกลุ่มเป็น3กลุ่มให้นักเรียนหยิบกระดาษสีใครที่ได้สีเดียวกัน ให้นักเรียนอยู่กลุ่มเดียวกันทำแบบฝึกการเปรียบเทียบจำนวนระบายสีภาพที่มีจำนวนมากกว่า และผลลัพธ์จากการทำกิจกรรม นักเรียนสามารถบอกตัวเลขและจำตัวเลข 1 ถึง 20 ได้ 2. นักเรียนสามารถเปรียบเทียบจำนวน 2 กลุ่มว่ากลุ่มไหนมีค่ามากกว่าน้อยกว่า หรือเท่ากันได้ และในวันนี้ดิฉันขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างยิ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ